อรุณสวัสดิ์ค่ะสาวๆ วันนี้เรามาดูกันว่าทุกเช้าของสาววัย 40 เริ่มต้นวันด้วยการกิน supplement อะไรบ้าง อย่างแรกก็โปรไบโอติกค่ะ อันนี้เป็นโปรไบโอติกที่กินทุกเช้านะคะ ก็ช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วก็สร้างสมดุลต่างๆ ต่อจากนั้นก็ขนมาค่ะทุกอย่าง คอลลาเจนใดๆ วิตามินใดๆ ลงไป อย่างแรกค่ะ คอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ อันนี้ตอนเช้าสำหรับเข่านะคะ ตอนกลางคืนสำหรับผิวนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ช้อนครึ่งค่ะ ต่อด้วยวิตามินซี อันนี้ต้องกินทุกวัน กินแล้วดี กินเลย แล้วก็ต่อด้วย Derive นะคะ คอลลาเจนอีกอันหนึ่งนะคะ ก็ซัดคอลลาเจนกันไปหนักๆค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นลองโควิดค่ะ ก็จะกินวิตามินรวมด้วยนะคะ เป็นผงฟูดีทีเดียว นี่ก็น้ำสะอาดเลยค่ะ ประมาณครึ่งแก้ว